ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน ดูน้องสาวเก็บ เอามาให้ ยาวแล้ว เนาะ
อืมยาวแล้ว
เอาขยังมาพี่ไหม
เก็บตอนนี้ก็มันก็หล่นเบิด
มันบ่ได้กินเลยติ อืม เบิ่ง เออห้อยหันไหม อืม อืม เห็นอยู่แต่ป้าซ้ำนี่โอ้ยบ่ว่าแล้วกับอีกวาง
โอ้ฮะละฮะละเอาเลยละนะ
<laughs> ต้นนั้นเจ้าบ่ออกมันเคยออกแต่หัวปีแล้ว
เออมัน
ไก่แท้ๆย่างเมื่อย
มันออกแต่หัวปีมันแก่มันก็หล่นเบิด
อืม ยาวแล้วเนี่ย แกงกินเลย แกงกินรอบแรกนะ
ฮะ
อันน้อยนี่มันต้องเอา ผู้เอาตัวสูงๆผู้ผู้ผู้
โอ้ยมีถึง
น่วมลงพันยันฮักเหรอ เอาอันโต๊ะเก้าอี้มาอีกบ่ได้บ่
ไม่ได้แล้วมีแต่หินเลย มันไม่ดีกับอันนั้น
ต้องเฮ็ดอันนั้นเนาะ
มันได้นะ
อืม
แล้วเห็นไปซื้อเขามันแพง
เอาโลดอันนี้ก็ได้ เก็บไว้เฮ็ด หอม
มีถึงประลอง
เอาน้ำลำมานี่
ลำลำ
นี่
เอ้
น้ำลำมานี่ละเออ
อ่ารุ่นเลย รูดตีนรูดมือ
มือค่อยๆนะแม่
เอ็ดคอยมีเป็นได้มือโหลง มือโหลงมาแล้วฮะละเอาคุลงยาวๆ
<laughs> เนาะ
อืม
อืมเห็ด อืม ดอกยาวนะมันเนี่ย
เรื่อยๆโลกเลยเรื่อยลาดไปเสื้อผ้า
ว่ากันแล้วแต่เจ้าเลยเนาะ พี่แม่แอมพี่พี่พี่
อืมสมัย
พี่
เอาอีกมือ
ยาวแต่
<laughs> มือมีสูง
เฮ็ดอะไรวะเอาขันไดมา
<laughs> มือไม่ มือไม่ยาวสาวไม่ได้
กระไดไปไหนวะ
นี่ไงเยอะแยะนี่
อืมก็นั่นแหละกระไดดิเนาะเอากระไดค่อยคุณปะ
นี่ โอ้ย
กระไดบ้านเจ้าดิ
มันผุแล้ว
มีอันนั้นไหม
มันผุมันพังหมดแล้ว
โอ๊ย เนาะ
โอ
เก็บ้ได้แต่เมื่อเฮาเอาพูนไม่เห็นกระไดใส่
ย
คือตัวนั่นนะ
อืม
เนาะ
อืม
โอ้ย
เอาไปโรงพยาบาลนะ
เจ้าต้องเก็บเลยมื้อนี้เนาะหั่นมันคู่เด้น่ะนะ
นี่ไงป้าลอง เต็มกาย สวยจัง
อืมไปแกงกินเลย
อืม
แกงกินซะก่อนนะแล้วก็ไปขาย
อืม
อืม สวยงามไหมดอกมันแกงใส่อะไรวะ
ไม่รู้แกงใส่อะไร
หมูหนู
หมู
หนูนาพอปะ
ไม่เอาหนูนาไม่อร่อย
ไม่ลอยหนูไว้พุ่นนะ
อ่า
น่วมเอาลงมาเนี่ย
แล้วก็หายืมบันไดเขาก่อน
ค่อยขึ้นยามเลยนะ
เริ่มเริ่มมันตกเลย
โอ้ย งามงามเนาะ งามคักขนาดเลยแกงอร่อย แกงแซ่บ แกงแซ่บหลาย อืม เก็บได้แต่ว่าเก็บยังไม่หมดนะคะ เก็บได้แค่นี้แหละ ข้างบนยังเยอะแยะเลยค่ะ อืม ข้างบนตรงนั้น ตรงนั้นนะ เพียบเลยผู้ยาวแล้ว ข้างบนก็ได้ อืม ป้าอาบน้ำแต่เช้าเถอะบัดนี้ บุญรถ
ง่างง่างง่างเลยโอ้บักอันนี้มีรับมีนอน
โอ้ยมันบริรับนอนเด้อ
มันนอนว่างชั่วโมงอะ
มันสูงอายุตะป้าบอกว่าแล้วเนี่ย
เลี้ยวเขาลุเลยแล้วเนาะ
เขาก็น่วมลงมา ต้องใจเย็นๆขันเก็บดอกผักอันนี้นะ ขันบ่อยากให้มันคู่นะวะ อีลี
สั้นอยู่ปลอง
สั้นอยู่บ่
อืมสั้นจัง
เอาอันเอาลำมันเอามองลำมันไหม
เออ
มันยาวอยู่ไหน
อืม
อืม อืม
เอาเก็บเข้ามาเอาไปตัวยาวมันน่ะมันจะเก็บได้
โอ้ยได้กินเทื่อนึงจองเทื่อแล้วก็โมคะแล้ว
โอ้ จะกินเบาแม่ไม่ยังหรอก
เอา
ได้ได้นี่กูดี โอ้ยนี่กูแมวไม่เนาะ
เบากับลูก
เอ้ยคนหน่อยเอาสิ เอ้ยมันออกมา
อันเออ
โอ้ยตัวตีถูเนาะ
โอ้ยขี้จิ๋วขึ้นหัววะเจ็บเด้
อืม มากินอีกก็เราเนี้ย
เออ เอากระตูน้ำลำมันก็ได้เออ
อ้าว
อืม
แมวเก่งก็เก็บแล้วมาค่อยๆนี่เด้อ
เออไปขายให้มันลด มันเยอะ
ค่อยเยอะ
เงินมันบ่แพะ ห้องคืออึ่งเลย
แมวมันท้องบอก
จาก
มันท้องขี้บ่ท้องบ่ ค่อยเยอะเลยแล้วเอามาขายค่อยเด้งจะเก็บ
ดอกมันงามเนาะ
เออ
กุกนี้ก็เยอะนะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ ก็จบคลิปแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ